สวัสดีครับสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่อง Polkadot หรือเหรียญ DOT นะครับส่วนรายละเอียดของเหรียญเนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยครับยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่channel ใหม่ Money Secret นะครับผมเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่เพิ่งเคยเข้ามารับชมเป็นครั้งแรกผมอยากจะฝากกดไลค์และกดติดตามนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม Polkadot มันคือโปรเจกต์เนี่ยนะครับที่จะมาแก้ไขปัญหาสำคัญอย่างหนึ่งเลยนะฮะของเทคโนโลยี blockchain นะครับนั่นก็คือเรื่องของการเชื่อมต่อเครือข่าย blockchain นะฮะแต่ละเครือข่ายเนี่ยเข้าด้วยกันและทำให้เครือข่ายเหล่านี้เนี่ยสามารถทำงานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับและอีกเรื่องหนึ่งก็คือความสามารถในการรองรับจำนวนธุรกรรมเนี่ยนะฮะที่เพิ่มสูงขึ้นในทุกๆวันนะครับ เจ้าเหรียญ DOT เนี่ยนะครับมีคุณกาวินวูดเป็นผู้ร่วมก่อตั้ง ผู้ชายคนที่ยืนอยู่ตรงกลางภาพนะครับผม คุณกาวินวูดคนนี้เนี่ยเขาเป็นหนึ่งในผู้ร่วมก่อตั้ง ethereum และเขาเนี่ยยังมีตำแหน่งเป็น Chief Technology Officer ของ ethereum อีกด้วยเก่งจริงๆเลยผู้ชายคนนี้เนี่ยนะฮะซึ่งในปัจจุบันนะครับหลายๆองค์กรเนี่ยกำลังแข่งขันกันสร้างและพัฒนาเครือข่าย blockchain นะฮะทำให้ปัจจุบันนี้เนี่ยนะฮะเกิดเครือข่าย blockchain ขึ้นอีกมากมายเลยนะครับซึ่งแนวคิดของ Polkadot เนี่ยนะฮะพวกเขาเนี่ยไม่ได้มองว่ามีเครือข่ายใดเครือข่ายหนึ่งเนี่ยจะมาเป็นใหญ่แต่เพียงผู้เดียวนะครับแต่เขากลับมองว่า blockchain แต่ละเครือข่ายเนี่ยมีวัตถุประสงค์ที่แตกต่างกันข้อดีข้อเสียเนี่ยต่างกันไปจึงเกิดแนวคิดเชื่อมต่อเครือข่ายเหล่านี้เนี่ยนะฮะเข้าด้วยกันหรือก็คือการ connecting the dot นั่นเองนะครับผม สำหรับหลักการทำงานของ Polkadot นะครับจะแบ่งออกเป็นระบบตามในภาพนี้นะครับก็คือมี Relay Chain and Parachain นะครับ Polkadot เนี่ยนะฮะเป็นเครือข่าย blockchain แบบ shard blockchain นะซึ่งเป็นเครือข่ายที่มีการแบ่งโหนดสำหรับการประมวลผลออกเป็นโหนดย่อยๆภายในเครือข่ายนะครับ จึงทำให้เครือข่ายเนี่ยสามารถประมวลผลแบบขนานหรือ Parallel Processing ได้โดยผู้พัฒนาระบบ Polkadot เนี่ยนะครับเรียกระบบที่เปรียบเสมือนหัวใจระบบนี้ว่า Relay Chain นะครับส่วนหน่วยประมวลผลย่อยเหล่านี้ก็คือ Parachain นะครับผม และต่อมาก็คือ Collator และ Validator Collator หรือผู้เรียบเรียงนะครับจะมีบทบาทในการรวบรวมข้อมูลที่เกิดขึ้นจากการประมวลผลภายใน shard นะครับก่อนส่งต่อไปให้กับ Validator นะฮะหรือผู้ตรวจสอบนะครับ เพื่อให้ตรวจสอบและรับรองข้อมูลนะและกระจายข้อมูลนั้นๆเนี่ยออกไปตามเครือข่าย Relay Chain นะครับผมต่อมานะครับก็คือ Bridge Bridges เนี่ยนะครับก็คืออีกหนึ่งจุดเด่นของ Polkadot นะฮะที่จะมาช่วยเรื่องการเชื่อมต่อเครือข่าย blockchain เข้าด้วยกันนะครับ ซึ่งตัว Bridges เนี่ยนะครับแปลว่าสะพานเนี่ยนะ ก็คือตัวที่จะเชื่อมต่อเครือข่าย Polkadot นะครับเข้ากับ blockchain อื่นๆนะฮะไม่ว่าจะเป็น ethereum หรือ bitcoin นะครับผมซึ่งข้อมูลในการทำธุรกรรมที่เกิดขึ้นในเครือข่าย blockchain เหล่านี้นะครับ จะถูกส่งมาที่ Collator นะครับเพื่อรวบรวมข้อมูลนะก่อนที่จะส่งไปให้ Validator นะครับ ทำการยืนยันข้อมูล และส่งขึ้นไปบันทึกในเครือข่าย Relay Chain นะครับผม ต่อมานะครับ Upgradable เดิมทีนะครับการอัปเกรดเครือข่าย blockchain นะครับอาจจะทำให้เกิดภาวะ Hard Fork นะฮะ ซึ่งจะทำให้เครือข่าย blockchain นั้นนะครับถูกแยกออกเป็น 2 ฝั่งนะครับอย่างฝ่ายซ้ายหรือฝ่ายขวาอย่างเงี้ยนะฮะอย่างกรณีของ Ethereum นะครับมีอะไรบ้าง Ethereum Classic ไงฮะกับ ethereum ธรรมดา และอะไรอีก Bitcoin นะครับกับ Bitcoin Cash เนี่ยนะครับ สองอันนี้ก็แยกกันถูกไหมฮะแต่เครือข่าย Polkadot เนี่ยนะฮะถือว่าเป็นเครือข่ายแรกนะครับที่นำเสนอโครงสร้างเนี่ยที่สามารถทำการอัปเกรดบน blockchain ได้โดยไม่ต้องเกิดสภาวะ hard fork เลยนะครับหรือตีกันเนี่ยนะฮะสองฝั่งเนี่ยนะครับผม สำหรับเหรียญ DOT เนี่ยนะครับจะมีบทบาทสำคัญกับเครือข่ายยังไงบ้างนะครับมีอยู่ 3 อย่างด้วยกันนะก็คือ 1. Governance นะครับการมอบสิทธิ์ในการควบคุมเครือข่ายนะครับสำหรับผู้ที่ถือครองเหรียญ DOT นะจะได้รับสิทธิ์ในการออกเสียงเพื่อกำหนดทิศทางในการพัฒนาเครือข่ายนะครับ 2. Staking นะฮะหรือการปักเหรียญในระบบเพื่อร่วมเป็นผู้ตรวจสอบนะครับผู้ที่มีเหรียญ DOT เนี่ยนะจะสามารถเลือกได้ว่าจะปักเหรียญ DOT ไว้ตรงไหนในระบบนะครับหรือเรียกว่า staking นะครับเพื่อทำหน้าที่ตรวจสอบข้อมูลนะครับให้กับเครือข่ายนะ ผู้ตรวจสอบคนไหนเนี่ยนะครับทำหน้าที่ได้ดีนะก็จะได้รับเหรียญ DOT เนี่ยเป็นผลตอบแทนนะครับและในทางกลับกันนะครับผู้ตรวจสอบเนี่ยถ้าโกงหรือทุจริตนะครับ ก็อาจจะถูกยึดเหรียญ DOT ไปได้เหมือนกันนะครับผม 3. Bonding Bonding เนี่ยนะครับก็คือการเชื่อมต่อเครือข่ายเข้าด้วยกันนะวิธีการเชื่อมต่อเครือข่ายเข้าด้วยกันเนี่ยก็แค่ฝากเหรียญ DOT เนี่ยนะครับเข้าไปในเครือข่ายจำนวนหนึ่งเนี่ยเพื่อที่จะสามารถ bonding หรือประสานเครือข่ายเข้าด้วยกันแค่นั้นเองครับผม และสำหรับเพื่อนๆที่สงสัยว่าคูซาม่าและ Polkadot เนี่ยเหมือนกันหรือแตกต่างกันยังไงนะครับสองตัวนี้เนี่ยนะครับเหมือนญาติห่างๆกันนะฮะ พื้นฐานทางเทคนิคเนี่ยเหมือนกันนะ จุดแตกต่างสำคัญของ2เครือข่ายนี้เนี่ยนะครับมีแค่3ข้อนะครับก็คือ1เนี่ยนะฮะความถี่ในการอัปเดตนะ2การเข้าถึงที่ง่ายกว่าและ3การใช้งานจริงๆนะครับเจ้า Polkadot เนี่ยนะครับถือว่าเป็นสุดยอดโปรเจกต์นะฮะที่ควรจับตามองเป็นอย่างมากนะเรียกได้ว่ามีศักยภาพเนี่ยสำหรับนักพัฒนาที่ต้องการสร้าง dApp นะครับสร้าง dApp เนี่ยเพื่ออะไรเพื่อที่จะเชื่อมต่อกับ blockchain อื่นๆเนี่ยนะครับนอกจาก Ethereum เนี่ย และจุดที่น่าสนใจของ Polkadot นะครับก็คือระบบนิเวศที่มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆทุกวันเลยนะครับ ตัว Polkadot เนี่ยถือว่าเป็นตัวแปรสำคัญในการขับเคลื่อน DeFi นะให้สามารถ Connect กับ chain อื่นๆได้ โดยเราเห็นแล้วว่ามีโปรเจกต์ที่สร้างบน network อื่นๆเนี่ยเพื่อหลีกเลี่ยงค่าธรรมเนียมอันแสนแพงบน Ethereum ใช่ไหม Ethereum เนี่ยค่อนข้างแพง เมื่อ Polkadot มาเติมเต็มตรงนี้นะครับ แน่นอนเลยนะฮะเราจะได้เห็นการเติบโตของระบบ DeFi มากขึ้นแน่นอนครับผม สุดท้ายนะครับ Polkadot เนี่ยเป็นโปรโตคอล Smart Contract นะครับที่ใหญ่เป็นอันดับ 2 นะครับในตลาดคริปโตนะรองจาก Ethereum นะครับผม ส่วนขนาด Market Cap ของ Polkadot เนี่ยนะครับมีมูลค่าสูงถึง 30,000 ล้านดอลลาร์เลยนะฮะ ซึ่งทำให้เป็นคริปโตที่ใหญ่ที่สุดเป็นอันดับ 8 ของโลกนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของเหรียญ DOT หรือ Polkadot นะครับผม ส่วนอนาคตของเหรียญนี้จะเป็นยังไง ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับ ผมหวังว่าคลิปวิดีโอในวันนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆทุกคนนะครับ และถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ